งวดนี้ขอแค่สิบสองล้านมนต์สิทธิ์คำสร้อยโชว์ล็อตเตอรี่ แค่ชุดสองใบ พร้อมตีเลขเด็ดจิ้งจกสองหาง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะเลขเด็ดคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยมาแล้วนะคะเลขเด็ดนักร้องดังนะคะ เป็นประจำทุกงวดนะคะที่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยจะออกมาโพสต์ว่าชอบเลขตัวไหนนะคะ โพสต์แบบไม่มีกั๊กเลยนะคะโชว์รูปให้ดูหลาแบบนี้ทุกงวดนะคะแต่ว่างวดนี้คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกว่าถูกน้อยก็เลยโพสต์แค่นี้นะคะโดยโพสต์ภาพพร้อมข้อความ ที่มีแคปชั่นเก๋ๆว่า สองงวดแล้วไม่ถูก เลยซื้อเบาๆงวดนี้ชอบเจ็ดสามศูนย์ตัดเอานะวงเล็บมีงบเท่านี้ซื้อเยอะเมียด่าแต่ก่อนถูกยังพอมีงบ ครับท่านผู้ชมนี่เลยนะคะคุณมนต์สิทธิ์เขาก็โชว์ ลอตเตอรี่แค่ชุดสองใบนะคะสิบสองล้านนะคะสิบสองใบสิบสองล้านงวดนี้ขอแค่นี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเลขที่หน้าลอตเตอรี่ที่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยซื้อก็คือสี่เจ็ดสี่สามสองสองนะคะ สามสองสองเป็นเลขเลขเบิ้ลนะคะ แต่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาโพสต์ว่าเขาชอบเลขเจ็ดสามศูนย์นะคะ เจ็ดสามศูนย์นะคะ และพอคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยโพสต์ข้อความออกไปแบบนั้นพร้อมภาพนะคะบรรดาคอหวยบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่โพสต์ภาพ รูปจิ้งจกสองหางลงมานะคะ โดยเธอบอกว่าเจออยู่ในบ้านไม่รู้ตีเป็นเลขอะไรคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็ใจดีนะคะ ตีเลขเด็ดให้แฟนคลับด้วยนะคะบอกว่าสี่เจ็ดสองนะคะสี่เจ็ดสองนะคะ นี่เลยนะคะบรรดาคอหวย ที่ พอเห็นนะคะก็แห่ถามเลขบ้านเลยนะคะโดยเจ้าของ ที่คนที่มาโพสต์นี่ก็ใจดีก็บอกอีกนะคะบอกว่าห้าห้าหมู่สิบสามประมาณนี้นะคะนี่เลยนะคะสงสัยเลขเบิ้ลจะแรงนะคะคุณมนต์สิทธิ์เขาโพสต์ลอตเตอรี่คือ ลงท้ายด้วย สามสองสองนะคะสี่เจ็ดสี่สามสองสองนะคะแล้วก็คุณมนต์สิทธิ์เขาตีเลขจิ้งจกสองหางนะคะซึ่งไม่ใช่เรื่อง ที่จะเห็นได้บ่อยนะคะจิ้งจกสองหางคือเจ็ดสี่เจ็ดสองนะคะคุณมนต์สิทธิ์เขาบอกว่าสี่เจ็ดสองนะคะแต่ว่าเจ้าของโพสต์นี้นะเจ้าของที่มาคอมเมนต์รูป จิ้งจกสองหางเขาบอกว่าบ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สิบสามนะคะนี่เลยก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะวันนี้คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาบอกว่าเขา พอแค่นี้นะคะแต่ไม่แน่อาจจะมีมาเยอะอีกก็ได้นะคะก็รอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือเลขเด็ดคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะเจ้าพ่อใบ้หวยของเรานะคะใจดีนำตัวเลขมาโพสต์ให้ดูทุกงวดนะคะก็ขอให้ถูกเป๊ะๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ